Again. Ugh.
สวัสดีครับผม guardian นะจ๊ะนะครับมากับ เกมที่มีชื่อว่า The Max The Curse of Brotherhood นะฮะตอนนี้ก็เป็น part ที่ 7 ละมั้งนะครับ แล้วตอนนี้ก็เริ่มหายไม่สบายนิดนึงนิดนึงนะไม่มากไม่น้อยแต่ยังเป็นอยู่นะฮะแล้วเรามาต่อเลยดีกว่านะครับกับ ฮัลโหล นะครับเราต้อง มานี่ แล้วก็ตัดมันลงไป
That was easy.
ก็ง่ายนี่ แล้วมันยากตรงไหนวะ ยูฮู เนาะ เฮ้ยชิบหายละยากแล้ว
Whoa.
<laughs>
Down you go.
ไปเลยมึง ฮึบ เอื้อ โอเคหมดแล้วนะ ยังมีอีกป่ะ พอเถอะนะฮะ ว้าว โอเค ยังไงยังไง
Who's awesome?
ว้าวอะไรเนี่ย
And drenched.
แม่งอีพิกมากๆ มีการใช้ไอ้น้ำดันเกียร์ด้วยนะครับ โอเค เข้าไปสู่ช่วง 5-1 Getting warmer ไอโออุมเหรอ
Go on, go in.
ไปเลย
This is the ancient stairway bridge.
ข้ามสะพานไป โอ้โหนั่นสะพานอะ
Pretty. Looks very stable, too.
เออ มันดูแปลกๆนะ <laughs> นี่สะพานเอ้ยเชฟหานั่นไง กูว่าละกูว่าละกูว่าละ ใจเย็นใจเย็นอันนั้นล่วงล่วงน่ะ เห็นแล้วรู้เลยเอาชิบหาย แม่ง ฮึบ โดดไปก่อน เอ้ยเชี่ย โอ้โหเชี่ยเชี่ยเชี่ย วิ่งมาเร็วเลยวิ่งมาเร็วเลย ไอ้เหี้ย มึงจะหล่นก็บอกก่อนหน่อยว่าส่งข่าวก่อน ครับผม นะครับ เดินไปรัวๆคือมันจะร่วงหมดอ่ะ อ้าว ชิบหายแล้วนั่นไง No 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 oh my god thank you
Once this was the fire temple.
ว้าวนี่มันคือไฟ temple เหรอ
Soon I can gift your weapon with the last and most forceful power.
วิหารแห่ง ไฟ ว้าว ยังมีอาวุธอีกอะเนี่ย
Hmm.
คืออะไรวะอ๋อโอเค รู้สึกว่าไม่น่าจะใช่อย่างงี้นะ อ่าฮะ โอเค โอ้โอ้โอ้
Whoa!
โอ้อาจจะต้องลงไปแล้วก็จับอย่างงี้ป่าววะ เฮ้ยมันยากเกินไปป่าววะ ไม่ กำลังงง
What now?
แล้วยังไงต่อเนี่ย หืม ใช่เหรอ อ๋อไอ้เหี้ยเข้าใจแล้ว แหม โอเค ตัดมันไป ให้ดึงไม่ได้ด้วย ว้าว โห เฮ้ยแล้วมันยังไงวะเนี่ย อ๋อโอเค เพิ่งเข้าใจว่ะ เอาละครับมา ทำตามที่ผมเข้าใจกันอึ๊บ ดึงออกมาอึ๊บจ้า แล้วทีนี้ก็ ติดแปะ แล้วก็ประชุบ ชิบหายละ เฮ้ยใจเย็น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  โอ้แม่งจะล่วง รอบสุดท้ายครับผมโอ้ย เย็ดแมม กูผ่านมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยโดไรนะ
Cool it.
คู่ ว้าว โอเค ที่นี่เป็นวิหารแห่งไฟนะครับซึ่งก็ ไฟแหละ เผาไหม้เลยทีเดียว โอเค โอเค ยังไงเอ่ย แอบจงแข็ง เดี๋ยวก่อน พยายาม เอ้ย ว้าว โอ้ โหเสียว เสียวมากเลยเมื่อกี้นี้ อ่าฮะ ยังไงวะ ไม่ใช่ แตกมาแล้ว ต้องเข็นหรือเปล่า เออ เข็นได้นี่ โว้ว มึงออกมานี่ ลูกตาจ๋า อึ๊บ ก็แค่นั้นเอง แค่ไปต่อ ว้าว ลาวานะครับ ไฟเมื่อเจอกับ น้ำมันก็จะแข็งตัวนั่นเอง อ้าว โอ้โหเฮีย ไหม้เป็นหำเลยอ่ะ โอ้โห ข้างบนเลยเหรอ ว้าว โอ้โห ใช้เมาส์เถอะครับ ไม่ใช่ เออ ใช้เมาส์ ฮึบ ผมขอผ่านลูกตาเมื่อกี้ก่อน เห็นนะ ไม่ใช่ไม่เห็น แต่ เดี๋ยวมันจะ นานนะครับ โอเค โอ้ ด้วยความที่เป็นจอยนะครับ ตรงนี้ไม่เหมาะกับการใช้จอยอย่างยิ่ง โอเค อึ๊บจ้า เห็นนะ เห็นลูกตานะ แต่เอาไปยังไงวะ ไม่รู้เลย โอเค ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อึ๊บ thank you โอ้ เชย โอ้โห กลายเป็นแม็กกระทะร้อนเลยครับผม โอเค เฮ้ย จับสูงไปอีก โอ้โห ไอ้หำเอ้ย โอเค เดี๋ยวมันก็ต้องละลาย ไป โอเคครับ โอ้ ด่านนี้ขอใช้เมาส์หน่อยดีกว่า เนื่องจากมันต้องแข่งกับความเร็วมากเลย เฮ้ย ไกลไปว่ะ รู้สึกไหมว่ามันไกลไป ไม่ถึงแน่นอนนะฮะ โอเค โอเค เอื้อ เยี่ยม นี่คือวิหารแห่งไฟแล้วมันจะเจออะไรอีกหรือเปล่า <coughs> ว้าว โอเค อ่าฮะ โอ้ เยี่ยม โอเค พอเข้าใจละ กลัวตกลงมาตายไง เลยต้อง ไอ้นั่นไว้ก่อน คือเราต้องเหวี่ยงไอ้ลูกหินเนี่ยนะครับ What should I do แน่นอนเราต้องเหวี่ยงไอ้ลูกหินนี่ไปกระแทก ฝั่งขวานะฮะ ลงมานี่ ลงมานี่ เอือ
Cool.
Cool โอเค ไปต่อซิว่าจะเจออะไรกันนะ ว้าวโหดูร้อนนะ ร้อนแรงมากๆ
What is that?
What โอ้โห ตัวไรนะ โอ้แม่ย้อย แม่ย้อย โอ้โห เชี่ย
What is that?
มีลาวาโกเลมด้วยวะ ใช่ไหม เราควรจะเรียกมันว่าลาวาโกเลมใช่ไหม โอ้โห แล้วยังไง ยังอยู่ไหม ยังอยู่บ่ครับผม อุ้ยเชี่ยต้องเปลี่ยนเป็นเมาส์จอยเลยด่วนเมื่อกี้นี้ โอ้โห ผิดพลาดทางเทคนิคครับผม ใช้คีย์บอร์ดนะฮะ อาจจะงงๆผมพูดเมาส์ผมพูดคีย์บอร์ดอะไรวะ คือบางช่วงมันไม่เหมาะกับการใช้จอยจริงๆนะครับ ตอนนี้ข้างล่างยังไงยังไง พ้น โอเค โอเค เอื้อ ยังรอดอยู่ โอ้โห อ๋อยังเริ่มตรงนี้ โอเค ดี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  วู้ ยาฮู เย่เย่ เฮ้ยใหม่แล้ววะ ตัวไรนะ แม่งมาอย่างโหดเลย เอ้า เดี๋ยวอะไรเหรอ กูผิดเหรอ <laughs> ไม่เอ้าเวรกรรม ปัญหาคือไปยังไงวะ <coughs> น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ อ๋อ แวบหายไหมแหลก นั่นไง โอเค เชียร์ละมึง เอื้อ โอ้ย รอดเว้ย โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวแอะ เขาเห็นนะ โอเค ข้างบนนี้มันอะไรวะ มีทางลับด้วยเหรอ น่าจะเป็นทางมาเก็บลูกตามากกว่านะ ผมคิดว่าอย่างนั้น นั่นไง มึงลงมานี่เลย Thank you so much โอเค อ่ะ ว้าว ผ่านไปแล้วช่วงหนึ่ง โอเค จะเจออะไรอีกนะ ยังไม่ใช่เจอตัวเมื่อกี้มา นั่นไง ไม่ทันขาดคำเลย เย็ดเพียก โอ้ แล้วกูผ่านยังไงเนี่ย โอ้โห คุณพระคุณเจ้าไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมึงช่วยบอกกูก่อนว่ามันกูต้องผ่านยังไง โอ้โห เอาจริงดิ เอื้อ เอื้อ โอเค โอ้ยเชี่ย ระยำมากพูดเลยนะครับ โอ้โห อือหือ โอเค ว้าว เอื้อ ยังไงครับ โอ้เกิดสายน้ำขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ เอื้อโอ้ยแข็งตัวแข็งตัวมึงจงแข็งตัวไป yes
I did it!
ฉันทำได้แล้วไม่น่าเชื่อเลย
I did it!
ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้นะ ยาวไป ไอ้ max ไอ้ max ไอ้เหี้ย ขอบคุณ thank you โอเค5-2นะครับ Chamber of Fire อุ้ยตัวเมื่อกี้แม่งแสบมากเฮ้ยอย่าบอกนะว่าตัวเมื่อกี้คือตัวที่มันตกน้ำไปกลายเป็นลาวาไม่น่าใช่นะนี่เราก็เดามั่วซั่ว หรอ อีกแล้วสินะ ว้าว ว้าว ไม่ได้พลังแห่งไฟเหรอ
Hey!
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ นั่นไงไปอีกแล้ว
Quick, Max!
โอเค max ไปเลย ก่อนให้ฉันไปมาช่วยอะไรก่อนได้ไหม โอ้ ไหนขอดูดิว่าพลังไฟของเองเนี่ยเป็นยังไง ดึงมา max อึ๊บเอื้อ yes
My final gift, Max.
ของขวัญชิ้นสุดท้าย max
Flame. Use them wisely.
พลังเพลิงใช้มันสิ เหรอ อุ้ยตายห่ะ เยสคูลมากเลย ว้าว โดนเองได้ป่าวะ สมมุตินะครับสมมุติ ไอ้โดนเองได้ด้วยวะ ว้าว ว้าว โอ้โห มันเป็นพลังเพลิงว่ะคุณ มันเอาไว้ยิงบอสแน่เลย พลังชิ้นสุดท้ายเนี่ย เฮียเคชัวร์แน่นอน ไอตัวไฟนั้นน่าจะเป็นบอส ซึ่งตอนที่เรายิงน้ำใส่มันเนี่ย มันหนีไปไง ก็แน่นอนว่า ยังไม่มา ยังไม่มา ยังไม่มา
Yes!
โอ้ยสะใจวะ อ้าว มึงข้างกับดักให้กูปะเนี่ย <laughs> มันคือกับดักใช่ไหม ใครก็ได้ช่วยบอกฉันที อ่ะ ยังไง ข้างบนมีอะไร มีรูอ่ะคุณ ว้าว
Another piece. Well done.
ได้เศษซากอารยธรรมอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อเลยนะครับผมนะฮะ ว้าว กูยิงอะไรเนี่ย เนี่ย เท่ดิ อ้าวโถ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  บูไซ โอเค ไหนลองยิงแบบซิกแซกดิ <laughs> แม่งสนุกสนานจริง บึ้ม ว้าวพลังไฟชิ้นท้ายนี้ใช้ได้อยู่นะครับ ว้าวยิงอะไรน่ะ โอเค โอ้ my god มีการให้เล็งด้วย ย้อยเดี๋ยววะอันนา ว้าว แงะ ซ่อนตัวทำไม ซ่อนทำไมเอามานี่ โอเคยังขาดตาอีกเยอะเลยนะครับแต่ก็ ไว้ผมก็ไล่เก็บทีหลังนะแต่ถ้าผมพลาดตรงไหนไปนี่ช่วยบอกด้วยนะครับว่า จุดไหนจุดไหนอะไรเงี้ยฮะเวลาผมมาเล่นย้อนเองทีหลังเนี่ยผมจะได้มานั่งเก็บนะครับผมนะ โอเคตรงนี้มีอะไรเอ่ยไม่มีอะไรนะ ว้าว เดี๋ยวกลัวมันทิ่มหัวกันจังเลย
You can move the magic flame to a branch, Max, and use it from there.
มันไหม้ด้วยใช่ไหม ใช่จริงด้วย ไม่แล้วไงวะ อ้าว คือมันไหม้แล้วมันยังไง ผมกำลังงงเรื่องความไหม้นะครับ แล้วไงวะ อ่ะฮะ เราต้องทำอะไรหรือเปล่า โอเค เอือ แล้วไงวะ อ๋อ ว้าวสามารถอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อ๋อเพิ่งรู้ว่าเนี่ย นะครับ คือสามารถ ต่อไฟได้ด้วยนะครับ เข้าใจคำว่าต่อไฟป่าวะ เหมือนกับว่าเราสามารถยิงไฟออกจาก กิ่งไม้ ที่ติดไฟได้ด้วย โอ้ เพิ่งรู้เลยนะ มายิงกันเถอะ แง่
Whoa.
ว้าวอะไรวะเนี่ย มานี่จ้ะ คุณกิ่งไม้ ฉันต้องการคุณ ไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ย ตอนแรกอีป้านั้นบอกแล้วอ่านไม่ทันนะครับ สามารถใช้อย่างนี้ได้ด้วย เยี่ยม
Yes.
โอเค <coughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย
What should I do?
ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยฮะ โอ้โห ให้ยิงกันแบบว่า เดี๋ยวขอดูก่อนว่า ไม่เป็นไรนะ ต่อเนื่องนะครับ เป็นสเต็ปสเต็ปเลยวะ ยิงไม่โดนเพราะอะไร เพราะว่าใช้จอย แม่ง บูม เรียบร้อยครับผม โอเค มาดูซิว่าวิหารแห่งไฟนี้จะมีอะไรแปลกๆอีกหรือเปล่า แต่ผมว่าการสู้บอสเนี่ย บอสน่ะ เกมอย่างนี้ไม่มีท่าโจมตีแต่ว่ามันต้องมีการสู้บอสแน่นอนนะครับผม โอเคไป ว้าว max ยังไงเกิดอะไรขึ้น ฮะ ว้าว ว้าว โหนี่มันอลังการงานท่อนี่หว่า ทางฝั่งขวานั้นคือทางไป โอ้โห อะไรนะ ยังไงเกิดอะไรขึ้น อ๋อฮะ แล้วยังไงเกิดอะไรขึ้น ว้าว ว้าวว้าวว้าวอ๋อโอเคเริ่มจะเข้าใจหน่อยหน่อยหนึ่งอะ อ่าฮะ มันก็ผ่านได้นี่หว่า แล้วคือเอาน้ำมาทำไม ยังไม่เข้าใจคอนเซปต์เรื่องน้ำวะ อาจจะเป็นอย่างนี้ มันก็อาจจะเอามาดันไง ใช่เหรอวะ โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับผม อ่ะ
All right.
สรุปน้ำก็ยังไม่ได้ใช้อะไร โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย ฮะแล้วไฟเอามาจากไหนวะ โอเค โอ้โหแม่นมากเดี๋ยว อ้าวนั่นไง คุณคะ อ๋อแล้วก็มาเริ่มตรงนี้ด้วยสบายใจแล้วครับผม โอ้ไม่ <laughs> เยี่ยมแม่งฆ่าตัวตายชัดๆเลย ว้าว โอเค โอ้ my god เยี่ยมครับผม ว้าวข้างบนนั้นคืออะไรวะ โอ้โอ อะไรมึง ฮัลโหลบู ว้าว ว้าว โอเคตอนนี้เราเริ่มเข้ามาในปราสาทแล้วนะน่าจะเป็นปราสาทที่มาตาโชนะครับจับ felix ของเราไปนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่ part หน้าแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับจุ๊บจุ๊บอีอี อี อีพ่อง